ถุงพิมพ์ครับ สีแรก สีสอง หน้าตาเต็มสี มันนี่คือเต็มๆ หมดเลย จะออกมาเป็นหน้าตาเต็มๆ อาตี๋ ถุงพิมพ์ตี๋เล็ก หมูหมักเกาหลี พิมพ์3สี <laughs> มื้อนี้เป็นช่างพิมพ์ชั่วคราวมื้อนี้ อันนี้พื้นสีขาว ต่อด้วยสีแดง ต่อด้วยสีชมพู ช่างพิมพ์ในตำนานได้เลย ไม่ใช่สกรีนเสื้อนะครับ สกรีนถุง สกรีนถุง บ่แม่นสกรีนเสื้อ นี่คือถุงพลาสติก ถุงพลาสติกที่ผมเป่าแหละครับ เดี๋ยวมาพิมพ์เท่านี้ละ